สวัสดีค่ะขณะนี้เรากำลังจะตัดผมนาคนะคะ
ต้องขอบพระคุณ ญาติผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยครับ ที่ท่านได้มาร่วมเป็นเกียรติและก็ร่วมปลงผมให้กับนาคในช่วงนี้และก็ถือว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่นะครับสำหรับครอบครัว นาค นาควพลไกรศรีท่าน
ยิ้มหน่อย ให้นาคยิ้มหน่อยดิ
ที่ตั้งใจครับวันนี้ได้มีโอกาสนะได้มีโอกาสได้บวชให้กับ
ให้นาคยิ้มหน่อย
ปู่ย่าตายายแล้วก็ทดแทนชาติพระองค์ให้กับคุณแม่นะครับ นาควราวุธภูศรีเรา ดีใจนะวันนี้บอกว่าพูดอะไรไม่ออกเลยดีใจ
พระคุณของแม่อยากแทบเปียบปาน
ดีใจมาก
แม่ทุกแม่ทรมานแม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา
ครับต้องขอบคุณ
จะมาเหมือนแกได้ไง
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เรานะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่สว่างหานลำยอง
ควรเธอ
ขอบคุณท่าน
คืนไว้
สอบต
เนื้อใดๆพระคุณของแม
สมพงษ์อันทเก ตนะอบตหมู่ที่หนึ่ง
่
ขอบคุณท่านบุญถมอันทเกต
ความเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน
อดีตกำนันตำบลยางสาว ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เคารพนะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
แก รักลูกแก แน่นอน สุขเย็นร้อน
หลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายพื้นที่นะที่ผมไม่ได้กล่าว
แกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้
เอ่ยนามต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
เพียงใดแม่แกไม่แค ใครเรา จะเล่ ดักแม่แกนั้นคงไม่มี
ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ลูกอยู่ในคลันแม่
เวลาประมาณสิบสามนาฬิกากว่าๆเราจะเคลื่อนขบวน
นั้นลำบา ก ถึงข้าตกฟาก
นะครับ นำนาคไป
แม่ทนทุกล้นทว
ยังพระอุโบสถวัดโคกปรงวีนาราม
รวงดินรวงฟ้า
นะครับก็ขอเรียนเชิญ คุณ
จะหา
พ่อคุณแม่
ดังแม่ไม่มี
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มีความ
แม่
ประสงค์จะไปร่วมพิธีนะครับนำนาค
เรา ผู้นี้ ลูกจะมี
ไปที่พระอุโบสถ
แม่เพียงผู้เด
นะในช่วงบ่ายวันีนี้
ยว
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เราจะเริ่มเคลื่อนขบวนประมาณ
แควนเปรเฮกอบไม่ยอม
บ่ายโมงกว่าๆนะเพราะว่า
เธอ แก
ทาง
รักลูกแก
พระเดชพระคุณท่านอุปัชฌาย์ท่านนัดไว้ประมาณบ่ายสอง
ทุกคน แม่ยอมทน ทุกตัวเป็นเกลียว
บ่ายสองโมงให้ถึงยัง บริเวณพระอุโบสถวัด
คนเดียวเท่านี
ปรง นะค้รับแล้วก็คงจะเดินทาง
เรามีแม่เราผู้เดียว
จะเดินทางประมาณ บ่ายโมงเศษๆนะครับ
ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ขอ ผู้ใด ผลงานของอาจารย์พรพรศักดิ์ส่องแสงน่าจัดให้ในช่วงนี้
ท หลังจาก นะครับหลังจากเราโกนผมให้พ่อนาค
แกวนเปล กล่อมแม่ยอมสู้ทน
แล้ว ก็จะเป็นพิธี
แก
สรงน้ำให้กับนาค
รักลูกแม่ทุกคน
ก็คือชำระล้าง
แม่ยอมทน
ร่างกายนะสิ่งสกปรกต่างๆให้
ทุกตัวเป็นเกลียว
ให้หมดไปจาก
คนเดียวเท่านี้
ร่างกายของนาคก็จะทำความสะอาด
เรามีแม่เราผู้เดียว
ล้างหน้าล้างตานะครับล้างผมต่างๆให้เกลี้ยงเลยนะให้สะอาดเลย
ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียว
แล้วก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวให้กับนาค
มาขอ
แต่งตัวให้สวยๆเลยวันนี้
ผู้ ใด
จากนั้นก็พี่น้องที่ร่วมปลงผมแล้วนะเดี๋ยวรอนะถ้ายังไม่มีธุระไปไหน เราช่วยกันนะ นะส่งน้ำให้กับนาคก่อนนะครับเราจะได้ส่งน้ำให้นาคนะเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก
เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยทางด้านทีมงานจะเล่นเพลงเกี่ยวกับ
นะครับ นะคุณแม่ หรือพี่น้องที่มาร่วมงานนะสายแดนต่างๆอยากจะร่วมสนุกได้เลยครับวันนี้ เต็มที่นะเต็มที่เลยนะ รถแห่ของเราวันนี้โอ้โห ตามมาจากอำเภอหนองม่วงบอกว่าจะเล่นอย่างสุดฝีมือละวันนี้นะ นะครับ
มาจากตากฟ้าค่ะ
สายแดน สายแดนของเราวันนี้สนุกได้เต็มที่ครับ
พิธีกรจ๋าขอแก้ข่าวนะดนตรีมาจากตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โอ้ มาจากตากฟ้าใช่ไหม
จ้า
โอ้ผมนึกว่ามาหนองม่วงเขาบอกว่าหนองม่วงขอโทษทีโทษที พี่น้องมาไกล
บ้านบ้านนักร้องอยู่หนองม่วงค่ะ
โอ้ ดนตรีจากอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
แมน
นัก นักร้องอยู่หนองม่วงว่างั้น
แมนค่ะ
เอาช่วงนี้เดี๋ยวมาฟังพระคุณพ่อกันบ้างนะจ๊ะ
พระคุณของพ่อที่ได้ก่อ ชีวิตยิ่งใหญ่กว่าปัตตภีขอสดุดี คุณพ่อ ลูกๆทุกคนจะรวยหรือจนยังรอ รีบทดแทนคุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ถึงตายพระคุณของพ่อ สูงพอพอเบื้องบน ลูกชายอีกกี่คน พ่อก็ทนเลี้ยงได้ ได้ดิบได้ดี รักดี พ่อไป พ่อคนเดียวเลี้ยงไม่ได้ หญิงและชายควรไตรตรอง พ่อ นี้ ท่านไม่มีสัญญา จน เขาที่บ่หักเงินป้าที่เกิดเงินเข้ามาในบัญชีเขาบ่หักเงินป้าหรือบอบอบอ
เป็นยังไงน้อยนะนี่ พอดินล้นหา
เขาส่งดาวให้เองเองก็ได้เงิน
ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยมีมนต์มอง
เออแม่นแม่น แม่นบ่ เออ บัวมันบัวบอกว่าเบิดเบิดเงินเข้าบัญชีเนี่ย
ปวดให้คน ยกยง ญาติพี่น้อง
ได้บ่มันว่านะ
ได้
แล้วว่าจะถามเขาไปในในในนั่นอยู่
พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมา ลูกชายลืมตา จนวาสนาสูงเด่น พ่อยังไม่ตายลูกจะได้
มันขึ้นมาแบบนี้ไหม
สร้างเวรมาบวชให้พ่อ
ขณะนี้
ดีกว่าบวชเณร
นะทางเจ้าภาพ ได้ทำพิธีปลงผมให้กับนาคอยู่นะพี่น้องนะที่
ไฟ
ไอ้มันนี่แหละดาราหน้ากล้อง
อยู่ในบริเวณ งานครั้งนี้ที่ยังไม่ได้ปลงผมนาคเชิญเลยนะครับทุกท่านนะครับ
ลูกลูกนาคหรือแบบนี้ มันลูกใคร
เรายังมีเวลานะครับขณะนี้ ยังมีเวลานะเริ่มทยอยเข้ามา ปลงผมให้นาค
ร้านนี้ใช่
นะครับ
โอ้ใช่เหมือนกันน่ะเหรอ เราน่ะตั้งไว้แล้วพอถึงตอนเสียค่าอะไรเนี่ยมันเลยว่า มันก็ให้ทางไม่มีหักเงินหลักป้ามันว่า
ตอนนี้เงินไม่มีแสนยากจนแต่ปวดลู
ธนาคารอะไรก็ได้
กทั้งค
ธกส
นต้องดิ้นรนหาเงินทอง
ก็ได้หมด
ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยมอง
แม่นเขาบอกว่าที่ธกสมันก็ได้ยาก
บวชให้คน ยกย่อง ญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณของพ่อที่ได้ก่อกำเนิดมาลูกชายหญิงได้ลืมตา
นึกว่าแต่ลูกแต่ลูกเขาเป็นสาวแล้วเนาะลูก
จนวาสนาสูงเด่น พ่อยังไม่ตายลูกจะได้
มันคือฆ่ากัน
สร้างเวรมาบวชให้พ่อ
คนนี้
ดีกว่าบวชเณรหน้า
โอ้ย
ไฟ
ไฟมอน วันนี้ไม่มาปากแดง
ยายหน่อยเด้ไอ้มอน
ก็ให้ไปเลี้ยง
นะครับหลังจาก
อ๋อครับ
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
ฮะก็ให้ไปเลี้ยง ไปทำงาน
ที่มาร่วมปลงผมนาคเสร็จแล้วก็จะ เป็นพิธีสรงน้ำนะครับสรงน้ำให้กับนาคต่อไป
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่
มากันเมื่อทุกคนบ่เนี่ย
พันแต่เรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้น
ใครดมงัว
วัน
งัวเด้
วุ่นวายและดีไม่มีสงบ
งัวน่ะนะเลี้ยงหลายคักเนาะ
มีแต่ลบลาคาฟัน
อ๋อ
อายุคงสั้นเข้าไป ทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภลงไป
เราไม่ได้ไปบวชน้ำดอก
ไม่ขอใยดี
หัวเกี่ยวเข่าอยู่ไร
ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติ
รถไปเกี่ยวเข่า
สุดแท้แน่ชัดตัดใจดี
เอาเข่าแล้วรอบสอง
ขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ
มันมีเวลาเดี๋ยวเนี่ยเกี่ยววันนี้พรุ่งนี้จะออกไปขายเขาเปิดฟาร์ม
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้า
นี่พรุ่งนี้ ถ้าสิพาเขาไปตัดอ้อยพรุ่งนี้
นา
พา
ทำบุญ
เขาแก่เขาให้พาตัดอ้อยเล่ากับเค้กอ้อยแล้วเขาน่ะเออ้
ขอขอบคุณบวชยกบุญให
หัวกับขับรถพาเขาไป
อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโปรดใช่บวชหนีใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลา
เขาก็บ่แก่เนาะเขา